ทีมชาติไทยวันนี้ลงสนามพบกับโครเอเชียแล้วครับ เจอของจริงมาแต่ข้าคณะคำยกหลุดมาตรงนี้แหวกมาคนเดียวแล้วยิงโอ้โห เกือบไปครับลูกนี้ได้ลุ้นเลยครับฉีกครับฉีกครับแล้วดูเสกสรรลาตีโอ้โห ฟอร์มในครึ่งแรกนี่ยังโหดบอกเลยครับแล้วดูครับโอ้โห เดือดจัดครับวันนี้เสกสรรราตรีเล่นดีอยู่นะแล้วเรามาได้จุดโทษด้วยมาได้จุดโทษครับในช่วงครึ่งเวลาหลังเริ่มมาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับโอ้โหโครเอเชียครับเจอทีเด็ดทีมชาติไทยแล้วครับตอนนี้แล้วเป็นยศกรบูรพา หนึ่งศูนย์แล้วครับไทยนำโอ้โหแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยแหละครับของแท้ครับเรายืนระยะไม่ได้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามครับ สวัสดีครับแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับมาดูทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับมาติดตามหลังเกมการแข่งขันลงสนามพบกับทีมชาติโครเอเชียล่ะครับต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้สนุกมากครับโอ้โหทีมชาติไทยต่อกรกับทีมจากยุโรปได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ครับวันนี้เนี่ยส่งตัวจริงลงมาแบบจัดเต็มเจอกับยุโรปโครเอเชียนะครับมันคือมาดู line up กันก่อนดีกว่านะครับภายใต้การคุมทีมของนิชิกายะแหละครับถือว่าเกมหนึ่งเกมสองนี่ก็ทำได้ดีนะนิชิกายะเกมสามเจอโครเอเชียแกก็ปรับระบบปรับวิธีเล่นนะครับทำได้ดีเช่นเดียวกันเล่น สี่ สี่ สอง เลยด้วยซ้ำเนี่ยนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยสรวัตรโพสมันครับคือเจ้าตัวมีความโดดเด่นเรื่องของความสูงคือแบบยอดเยี่ยมเลยนะฮะลูกตัดลูกออกลูกเซฟนะครับคือนี่อาจจะเป็นผู้รักษาประตูในอนาคตของทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับขณะที่กองหลังเนี่ยเป็นภัทรพลศึกษากิจนะครับชานนท์ธรรมาผมว่านิชิกายะชอบชานนท์ธรรมานะเพราะว่าโอ้โหบูบุญดีแกบูบุญดีนะครับและก็มีทางด้านของกิติพัฒน์กุลภาและณัฐวุฒิวงศ์สว่างนะครับคือเล่นแบบเนี้ยผมว่าเฮ้ยนิชิกายะสามารถดึงศักยภาพเด็กออกมาได้อันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะต้องยอมรับนะครับขณะที่ตรงกลางเนี่ยมีทั้งสิทธาบุญล่าเสกสรรลาตีเล่นอย่างดีวันนี้มีแบบเฮ้ยหยุดบอลหลอกลอดขาคือทำได้ชนิดที่ว่าเรียกว่าเนียนตานะครับแล้วก็ปฏิพันธ์ชัยโพเทพซึ่งเกมแรกเนี่ยน่าจะเล่นดีโค้ชก็เลยมองเห็นว่าเฮ้ยน่าสนใจแต่ผมว่าโอเคแหละเกมแรกอาจจะมีมาตรฐานที่สูงกว่านี้นิดนึงแต่ในการเจอโครเอเชียมันก็ยากกว่าด้วยนะครับขณะที่กองหน้าวันนี้ใช้กองหน้าคู่เลยใช้เอาคณะคำยกไปยืนกองหน้าแล้วก็สายออกซ้ายออกขวานะครับแล้วก็เป็นยศกรบูรพาแต่ว่ายศกรบูรพานี่หายไปนิดนึงนะคะคณะคำยกเล่นโคตรมันครับทุกคนนะลากกระชากลากเลื้อยโอ้โห ชนิดที่ว่าโคแอดก็โคแอดเถอะนะครับอยากเจอสเปนเล่นแบบนี้อยากเจอสเปนโอ้โหคอมเมนต์นี่ลั่นเลยครับคือถ้าใครชอบดูฟุตบอลในช่วงกลางคืนแล้วก็แบบเป็นทีมชาติไทยด้วยนะผมบอกได้เลยว่าเกมนี้สนุกมากนะครับในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยครับต้องบอกเลยครับว่ามีลุ้นกันหลายต่อหลายครั้งนะครับอย่างนาทีที่หกอย่างเงี้ยนะครับนาทีที่หกเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเราเกือบโดนผู้รักษาประตูอาจจะยังจับจังหวะอยู่ในช่วงแรกเนี่ยนะครับแล้วก็ออกมาตัดบอลนะจากที่จังหวะกองหลังเราเนี่ยอาจจะมีจังหวะเบียดบอลแล้วผิดพลาดบ้างนิดนึงแล้วออกมาพลาดพร้อมกันแบบนี้ก็เกือบโดนนะครับ โอ้คือถ้าโดนไปตั้งแต่ช่วงห้านาทีหกนาทีแรกเนี่ยผมว่าเกมจะแย่เอานะครับ โอ้โหเกือบไปครับเป็นทางด้านของแอนโทโนวิกที่เข้ามายิงเนาะคือจังหวะนี้ก็ถือว่าทีมชาติไทยรอดพ้นไปได้แต่ก็จะมีเนี่ยแหละจังหวะนี้แหละที่เป็นที่พูดถึงในช่วงแรกแค่นั้นนะครับขณะเดียวกันครับในช่วงประมาณสักสิบกว่านาทีไปแล้วเนี่ยไทยเนี่ยเริ่มที่จะตั้งเกมได้พอสมควรนะคือช่วงสิบนาทีแรกก็โดนกดบ่อยโดนบุกบ่อยแต่ว่าเราก็ยังดีทรงไม่ได้แย่แต่แค่มันยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับแล้วเราใช้จังหวะค่อยๆสวนค่อยๆโต้ค่อยๆบุกนะครับก็ สร้างโอกาสได้มันเขาเรียกว่าสร้างความมั่นใจไปเรื่อยๆในเกมนี้แล้วก็ทำได้ดีน้องๆนะครับอย่างทางด้านซ้ายอย่างเงี้ยของเราเนี่ยนะครับเราใช้ชวันวิทย์เกมแรกโดดเด่นแต่เกมเนี้ยโอ้โหโคแอดแม่งเหนียวโคแอดเป็นแข็งนะครับขนาดเออเราเลี้ยงจี้เลี้ยงลากวิ่งแข่งเนี่ยเราว่าเร็วนะนะแต่เขาใช้ร่างกายบดบังได้คือเขาทำได้ดีนะครับนั่นแหละฮะเป็นปัญหาของเราและเขาก็พยายามกดเรากดเราแต่ว่าเจาะไม่เข้าก็เลยใช้การยิงไกลซึ่งก็ไม่ได้ได้ผลอะไรเยอะแยะนะครับก็ยิงออกไปยิงออกเองนะส่วนเกมในช่วงประมาณสักนาทีที่สิบเจ็ดเนี่ยผู้รักษาประตูของเราเซฟได้ดีนะครับทางสารวัตรครับโอ้โหออกมาตะปบลูกชนิดที่ว่าอยู่เลยเอาอยู่เลยนะครับ โครเอเชียเนี่ยโอ้ทะลักเข้ามากี่ครั้งกี่ครั้งแต่ว่าไม่เป็นผลครับผู้รักษาประตูเรานี่เหนียวหนึบเหนียวหนึบแน่นหนึบนะครับส่วนทีมชาติไทยของเราโอกาสเนี่ยมักจะมาจากคณะคำยกผมชอบอย่างหนึ่งมันต้องกล้าเล่นครับคือเจอฟุตบอลไม่ว่าทีมไหนก็แล้วแต่มันสู้กันได้หมดนะครับมีสองมือสองขาเหมือนกันนะครับมีสมองเหมือนกันนะครับขอให้เราเตรียมตัวไปดีๆเถอะซึ่งคราวนี้ผมก็เห็นว่าทุกคนกล้าเล่นมันสู้ได้นะครับคณะคำยกนี่หลอกเป็นลิงเลยครับพาทัวร์ลากวนลากเลื้อยแตะอ้อมวิ่งแข่งทำได้หมดนะครับ นะฮะแล้วก็มีโอกาสยิงด้วยแต่ติดบล็อกไงนะถือว่าเป็นการยิงครั้งแรกของทีมชาติไทยนะช่วงแรกไม่ได้ยิงเลยก็เพิ่งมาได้ยิงตรงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นมาโครเอเชียเริ่มเริ่มเดือดแกกดเราอีกประมาณสักสิบกว่านาทีได้ผัดกันนะของเราอาจจะสามนาทีของเขามาสิบอย่างเงี้ยเราผัดกันสามนาทีเขามาสิบนะครับแล้วก็เป็นลูโควิน่าคิดอะไรไม่ออกบอกลูโควิน่าทางด้านซ้ายเขาดีเบอร์เจ็ดเนี่ยเขาพยายามจะชิปข้ามหัวนะครับแล้วก็ทำได้ดีนะแต่เสกสรรวันนี้วันนี้เสกสรรเล่นดีนะเออช่วยได้เยอะเลยนะครับแล้วเขาพยายามจะชิปข้ามมาปุ๊บเสกสรรก็บังเอาไว้แต่บอลมันลอยเกือบเข้าอ่ะจะชิปให้เข้าเลยอ่ะว่างั้นเถอะนะครับ โอ้แต่ว่าผู้รักษาประตูก็ได้แต่มองนะทำอะไรไม่ได้ดีมันชนคานไม่เข้าถ้าเข้านี่คือโคตรเหนือชั้นนะสวยเลยส่วนคณะคำยกมีอีกจังหวะหนึ่งคือกระชากผ่านไปแล้วแต่แกไม่ยอมให้ผ่านทิกวิชกองหลังเอ่ออันนี้เล่นอาชีพแล้วนะคือต้องบอกว่าดึงครับดึงแบบชนิดที่ว่าเสื้อขาดจะขาดเอาเนี่ยดึงแบบน่าเกลียดเลยโอ้ไม่ให้ไปฉันไม่ให้แกไปนะครับโอ้ตายตายอย่างนั้นนี่ไม่ได้ลุ้นประตูเลยมันหลุดแล้วไงสุดท้ายได้แค่ฟรีคิกก็ยิงไม่ดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีจังหวะของยศกรบูรพานะครับที่เราได้เติมเกมขึ้นไปแล้วเราก็เปิดแล้วก็มงแต่ว่าเบาไป จังหวะนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแล้วก็จะมีลูก trick shot โอ้โหเสกสรรลาตีกันแจ่มเหลือเกินนะลูกนี้ลอดขาโครเอเชียแล้วไม่ได้ลอดใครลอดตัวเก่งของเขาด้วยนะครับลอดเบอร์เจ็ดลูโควีน่าโอ้โห เดือดอย่างเดือดลูกนี้สุดยอดเอาจริงเล่นดีนะครับแล้วเราก็เกือบโดน หนึ่งศูนย์ น่ะนะฮะเขาขึ้นมาลูโควีน่าเนี่ยเปิดเข้ามาครับแล้วให้ทูดิช ขึ้นมงจากเสาไกลตรงนี้เกือบโดนถ้าโดนไปก็ตายเลยนะฮะสู้หลิงซี่เหลงอะไรเนี่ยโอ้โหถ้าโดนไปตรงนี้ชนเสาไม่เข้าแล้วก็ยิงซ้ำออกไปไหนก็ไม่รู้นะครับโอ้แต่ถือว่าเป็นครึ่งเวลาแรกที่สนุกแล้วทีมชาติไทยเล่นดีนะครับโดยเฉพาะคณะคำยกเสกสรรราตรีสองคนนี้แล้วผมชอบแบ็คขวานะวันนี้แบ็คขวาผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เขาใช้ได้เลยนะเออณัฐวุฒิวงศ์สว่างเนี่ยวันนี้ลงมาแล้วทำผลงานได้ได้ดีเลยอะเอางี้ดีกว่าและครึ่งหลังครับทีมชาติไทยมาได้จุดโทษจากจังหวะนี้แหละครับธนาวุฒิโพชัยเพิ่งลงมาครับและเรียกจุดโทษให้ได้เลยนะครับโอ้โหลูกนี้ครับ โดนใบเหลืองไปด้วยนี่ผู้เล่นโครเอเชียบอกว่าพุ่งหรือเปล่าไม่พุ่งแล้วครับโอ้โหแกไปดึงขนาดนั้น รออะไรอะครับจุดโทษดีครับโอ้ดึงแบบนี้ ทีมชาติไทยก็ มาเป็นยศกรแล้วครับแล้วยิงเข้าไปเรียบร้อยเฮกันลั่นๆแล้วครับ ยศกรบูรพา โอ้โหแต่ว่าเอาจริงแกเงียบทั้งเกมอยู่นะแกเอ่อส่วนร่วมอาจจะน้อยไปหน่อย นะครับแต่ว่ามีประตูแล้วหลังจากนั้นเราไม่ได้บุกเลยครับแล้วมาโดนนี่ไงโอ้โห โดนตีเสมอครับนาทีที่เจ็ดสิบกว่าแล้วแล้วพอโดนตีเสมอเสร็จเรามาโดนแซงนำแบบนี้โอ้โหหงายท้องเลยครับโคตรเซ็งเลยคือต้องบอกว่าช่วงหลังอายุบมันสู้โคแอดไม่ได้โคแอดแบบมันพีคตลอดเก้าสิบนาทีมันยืนได้แต่เรายืนระยะไม่ได้นะครับแต่ช่วงครึ่งแรกเราเล่นดีจริงแต่ครึ่งหลังก็ต้องยอมตามระเบียบจริงๆนะครับโครเอเชียขึ้นนำ สองหนึ่ง ครับและทีมชาติไทยก็ยังมาโดนลูก สามหนึ่ง นะครับจากจุดโทษคือต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหมันยืนระยะสู้เขาไม่ได้อะถ้ามันเล่นได้เหมือนครึ่งแรกมันก็โอเคอยู่แหละนะครับนี่ดีครึ่งเดียวอ่ะพูดกันตามตรงนะครับสุดท้ายเราแพ้ไปไม่มีคะแนนเลยแม้แต่แต้มเดียวในโดฮาคัพแหละครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามมาได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหว